สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สยามชัยนะครับอาณาจักรเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่มีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับและด้านหลังของผมนะครับมีสินค้าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมกันครับ และพอเข้ามานะครับลูกค้าก็จะเห็นสินค้าต่างๆ มากมายนะครับที่ใช้ในครัวเรือนนะครับเช่นเครื่องซักผ้าทีวีตู้เย็นแอร์อีกอื่นๆ มากมายนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่เอาไปผ่อนกันนะครับในราคาไม่แพงเริ่มต้นที่ 990 บาทครับและนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเราก็ยังมีจักรยานไฟฟ้าที่น่ารักนะครับก็จะเป็นของYADEAนะครับหลากหลายรุ่นมาให้คุณลูกค้าจับต้องได้นะครับโดยในราคาฟรีดาวน์ครับสามารถออกรถได้เลยนะครับและผ่อนได้นานสูงสุด 18 เดือนด้วยครับและลูกค้าที่ต้องการความสะใจต้องการทีวีจอใหญ่จุใจแบบนี้เข้ามาหาเราได้ที่สยามชัยเรามีแบรนด์ทีวีชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Samsung LG Haier รองรับคุณลูกค้าอยู่นะครับ ใกล้หน้าร้อนแล้วเรายังมีแบรนด์เครื่องปรับอากาศหลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นที่ให้ลูกค้ามาเลือกชมสินค้ากัน และเราก็มาถึงโซนของแม่บ้านของเรานะครับก็จะเป็นเจ้าคนเก่งเลยครับเครื่องซักผ้านะครับมีหลากหลายแบรนด์ที่จะแนะนำในวันนี้นะครับแต่ถ้าวันนี้จะให้แนะนำก็คงยังไม่หมดนะครับถ้าอยากได้อะไรต้องมาดูเอาครับเรามาดูตู้เย็นกันบ้างดีกว่าครับของเรามีตู้เย็นหลากหลายขนาดให้คุณลูกค้าได้เลือกครบครันเลยทีเดียวนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ต้องการอยากได้ตู้เย็นเอาไปใช้งานนะครับสามารถเข้ามาได้ที่สยามชัยได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสินค้าสยามชัยที่ผมพาชมเรายังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ที่ได้มาตรฐานภายใน5นาทีเช็คเครดิตลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของสินค้าของเราได้แล้วอย่าลืมเข้ามาช็อปจ่ายใช้สอยกันเยอะๆนะครับ